ทำไมไม่ให้เรามาคิดว่าเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดอาจารย์แพมมาเจอคำตอบ เพราะว่ามันจะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมันจะมาช้า ในหนังสือเล่มนี้ Neale Donald Walsch ก็ได้เขียนไว้ชัดเจนนะคะ บอกได้ชัดเจนเลยว่า เวลาที่เราไปพยายามเนี่ยคิดอยู่ว่าอะไรนะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และเราอะต้องการแบบนั้นเนี่ยนะคะ มันเป็นการไปปิดกั้นหนทาง มนุษย์เราเนี่ยคิดไม่ออกหรอกค่ะว่าที่สุดเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ ดีที่สุดของใครดีที่สุดของเรา แล้วดีที่สุดในเวลาณเวลานั้น ดีที่สุดในปีนั้นในโอกาสนั้นในเรื่องนั้นเขาเรียกว่ามันมีตัวแปรหลายอย่างเลย ที่มันจะต้องมาเกี่ยวข้องกับคำว่าที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลาบอกว่าฉันอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมัวแต่ไปมองหาไอ้สิ่งที่ดีที่สุดเอาวิธีแก้ที่บอกว่าเราไม่ต้องขึ้นไปถึงคำว่าดีที่สุด เราต้องการในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราดีใจ สิ่งที่มันทำให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะได้อะไร เราก็จะต้องแสดงแค่ความสุข มี feeling กับสิ่งนั้นๆ แล้ว Universe เขาจะส่งมาให้เองค่ะ